สวัสดีครับผม CM Chaiya วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดิน 2 แปลงที่ตั้งตำบลสบเปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงนี้เป็นเอกสารมีโฉนดคุดแดง พื้นที่แปลงที่ 1 มี 240 ตารางวา ต้องการขายอยู่ที่ 580,000 บาทเท่านั้น และแปลงที่ 2 อยู่ด้านในนิดนึงนะครับ240 ตารางวา ต้องการขายอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ ตรงนี้เหมาะจะปลูกบ้านพักอยู่อาศัย บ้านสวน ห่างไฟฟ้าประมาณ 80 เมตรนะครับ สามารถที่จะดึงเข้ามาได้เลย ตรงนี้จะเป็นแปลงที่ 1 นะครับ 240 ตารางวา หน้ากว้างโดยประมาณ 42 เมตร ลึกจากเสาตรงนี้นะครับ เข้าไปประมาณ 25 เมตรนะครับ พื้นที่สวยนะครับโดยรอบนะครับก็จะเป็น วิวทุ่งนาแล้วก็วิวภูเขา ด้านข้างๆที่ก็จะมีแปลง อื่นนะครับ เป็นแปลงต้นไม้ใหญ่ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในที่ดินนะครับ ที่จะขายแปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 ด้านหน้าท่านนะครับ ทั้ง 2 แปลงนะครับมี 240 ตารางวา ทั้ง 2 แปลงเลย หรือว่า 2 งาน 40 ตารางวานะครับวิวภูเขานะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ออกไปประมาณ 300-400 เมตรก็จะเป็นหมู่บ้าน บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้เหมาะที่จะทำบ้านสวนบ้านสวนบ้านพักต่างอากาศนะครับ ราคาถูกนะครับ มีเพียง 2 แปลงเท่านั้น ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง ห่างทางหลวง 1095 เชียงใหม่ปายเพียง 2 กิโลเมตร และห่างทางหลวง 3009 แม่ริมบ้านไร่ 1 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นแปลงที่ 2 นะครับ ติดถนนทั้ง 2 แปลงนะครับ แปลงที่ 1 ติดถนนด้านหน้าทิศเหนือนะครับ และก็ด้านทิศตะวันตก และแปลงที่ 2 ก็ติดถนนด้านทิศเหนือเช่นกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ยกให้ กับสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับ ถมหินคุกบดอัดเรียบร้อยนะครับ พื้นที่ด้านขวามือที่จะขายนะครับ แปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 ติดกันเลยนะครับ หรือจะซื้อยกเหมาทั้ง 2 แปลงเลยก็ราคายังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ตรงนี้จะเจาะน้ำบาดาลนะครับ น้ำตื้นประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ ราคาเจาะก็ไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ ตรงนี้ ห่างถนนลาดยางนะครับ ตรงนี้ประมาณ 80 เมตร อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะครับ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ 41 กิโลเมตรนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดง พร้อมโอนได้ทันทีนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าที่ดินของแปลงที่ 1 นะครับ หน้ากว้าง 42 เมตร มองลงไปนะครับ ลึกไปประมาณ 25 เมตรนะครับ ความลึกจากด้านหน้า จนถึงด้านหลังที่ดินนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็เป็นธรรมชาติบรรยากาศดีๆ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านสวนบ้านพัก ด้านภูเขาจะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าที่ดิน ด้านทิศเหนือนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ เอกสารเป็นนส.4 จนะครับ มีวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆนะครับ 2 งาน 40 ตารางวานะครับ 580,000 บาท และแปลงที่ 2 550,000 บาท ราคายังต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ บรรยากาศโดยรวมถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ ตรงนี้ สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อสอบถาม ที่เบอร์โทร 0888053701 ID Line CM แล้วก็ 24 ตัวละ CM ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ